สวัสดีครับ ผม พรุ่งนี้ผมจะ Liveสดนะครับ พรุ่งนี้เป็นวันหยุด วันแม่แห่งชาติ เนาะ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ เข้ามาดูกันนะครับว่าผมจะ Liveสด อะไรยังไงนะครับ แต่ที่สำคัญอ่ะ นะครับ ถ้าคนที่เข้ามาดูอ่ะ พรุ่งนี้นะครับ ได้ของติดไม้ติดมือแน่ๆ นะครับผมแจกฟรีนะพรุ่งนี้ นะครับ ก็เข้ามาที่ Facebook ผมแล้วกันเด้อ พิมพ์ว่าภาษาไทยเลยนะครับ นกปัญญาอุทัยอ่วมนะ นะครับพรุ่งนี้เจอกัน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ แล้วก็ฝาก อีกหนึ่งเพจ นะครับ ในแพลตฟอร์มของผมนะครับก็คือนกสตรีมเกมเนาะ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับนกสตรีมเกม นะครับก็คือผมจะ stream เกม เปสสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะ ก็พิมพ์ไปได้นะครับนกสตรีมเกมนะครับ เมื่อคืนนี้ก็มี stream ไปแล้วล่ะนะครับก็ลองเข้าไปดูนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ นะครับสำหรับผู้ที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ขอขอบคุณนะจ๊ะ นะครับโอเค ยังไงก็ เจอกันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณ นะครับทุกกำลังแรงใจทุกผู้ติดตามทุก Subscribe นะจ๊ะ ไปทำงานแล้วสวัสดีครับ